ตีต่อยามกลางเว้นครับผมพี่น้อง ใส่สูตรเอา จัดเลยห้างแรกมาเนี่ย เขาไก่บ่ได้ครับผมซูมเอา มีสูตรสุดเดียว แม่ต่อเต็มเลยครับผม เต็มหลังเลย เต็มหัวเลยคน มันอยู่ในกองใหม่ครับผม ทำความสะอาดให้แม่ครัวเอาใหม่มาร่วมกองใหม่มองเดียว มันก็เลยมาทำร่างอยู่ครับผม แม่หลายเลยครับ อยู่ในเขตพิไลครับผม คนออกฟังหนอง กับวิทยาลัย อย่างทุลักทุเลเลยครับผม แม่สังเกตแม่ด้วยครับผมพี่น้อง เต็มโตเลย เป็นยังไงเนาะ บ่ <laughs> นึกว่าสิยอมแพ้ เอามีดเข้าไปทางครับผมมัน อยู่ใต้กองใหม่ครับ บ่รู้ว่าสิอยู่ในส่ำใด พุ่นน่ะแม่ สังเกตเบิ่งแม่เด้อครับ อย่าว่าแบตเตอรี่เบิดก่อนเด้อ กำลังหาจอทางเขาอยู่ครับ พุ่นน่ะแม่มัน เต็มตัวเลย โอ้งามใหม่ใหญ่เด้อครับ ต้องมีเลื่อยเด้อเนี่ยนี่ ปึ้งอีกทางนึงเนี่ยปึ้ง บ่ได้ยินดอกครับผมใส่สูทนี้พัดลมมันดัง พัดลมดังวือวือบ่ได้ยินนะครับ คุยกันบ่รู้เรื่องพุ่นละ หาวิธีเอาครับ แม่บ่ทันได้เห็นอยู่นี่เนี่ย นี่ในกองใหม่ครับผมกองใหม่บักใหญ่เลย ช่วงเอาแมคโครมาทำความสะอาดครับผมปรับพื้นที่ให้มันโล่ง เฮ็ดถนนรอบบ่อ ก็เลยให้เขาเอาไม้มากองไว้รวมไว้หม้องเดียวจุดเดียวกัน เขาก็มาทำรังอยู่นี่พอดีเลยครับ เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับผมนี่ผมซูมเอา อยู่ไกลเติบอยู่ครับ คันพ่อห้างกระโจมมาเลยล่ะครับ รถไถมา อยู่ใต้ขอนใหญ่ต้นไม้ใหญ่ บู๊ยแม่ คักเลยครับ แม่เต็มหลังเลย บ้านนี่เห็นห้างอยู่เด้ครับ เจาะทางไม่ว่าปึ้ง ไปเจาะอีกทางหนึ่ง บ่ได้ย่างสำรวจเบิ่งก่อน คันใส่สุดแล้วก็ต้องเอาเลยเด้ครับ ย่างบ่ได้ ย้านแบตเตอรี่เบิด เข้าไปเอาได้บ่น้อ ย้านอยู่ไกล เยื่อบ่ถึง กำลังใส่สมองอยู่ พุ่นน่ะแม่มัน แม่ต่อเต็มโตเลย บ่ธรรมดาเด้นั่น ข้าใหม่ แม่ต่อเต็มหัวเลย เอายาก มีดฟันบ่ขาดดอกก็บ่เป็นเลื่อย พุ่นน่ะโอ้ยแม่ สิหมดไตไม้บ่ แม่หลายคักขนาดเด้อครับ แม่มัน หมดลงไปไตไม้ แม่เต็มอยู่ อย่างทุรักทุเลแดดก็แดด ความพยายามสูงคักขนาดครับผม ผู้นี้ ผ่านปึ้ง คุณแม่บินสวนเลยครับผม เขาออกหาอาหารตามปกติครับผมเขาบ่ได้สนใจกับคนเลย บินเป็นวนๆอยู่ ออกมาแล้วครับ นึกว่าห้างใหญ่ห้างน้อยๆนึง แม่เตรียมมานั่น ตรงนี้ไกลๆก่อนครับ มาแล้วมาแล้วย่างเท่เลย มีแม่มานำบ่น้อ ห้างน้อยๆ มันกำลังมาเฮ็ดอะครับ <laughs>
นี่เฮ้ หาต่อสุด
มันกำลังมาเฮ็ดดิ มันกำลังมาเฮ็ดเนาะ ถอดชุดกันครับ
โอ้ยคักปานหยังพอเอ้ยบ่
ต่อแม่ใหญ่ ต่อแม่ใหญ่ครับ มาเห็นก็ต้องจัดเลยเพราะว่ามัน มันอยู่ใกล้คน คนหาหนูครับผมพี่น้อง
ไอ้เจ้าก็บ่เห็นเบิ่งแต่ห้อยเด้อ
แม่นเขาเจ้าบูจนสิเหยียบห้างมัน
ดีแล้วมันบ่ตอด
โอ้ยหลุดออกจากกันสัตว์
แต่ผมมา
ต่อต่อแม่ใหญ่เลยครับผม นานี่มันก็เต็มอยู่เด้อครับผมพี่น้อง ปึ้ง ปึ้ง มันมันถอดตีอันมันอยู่ในนี่
บ่ตอดมันสิเฮ็ดไปเรื่อย
บ่แม่นนี่แม่แม่มันบ่หรือบ่แม่นแม่แก่อันบ่ ดูดูดูมันถอดออกมาใหม่ นี่มันอยู่ในนี่แม่นี่ สามสี่ตัวในปึ้ง
แล้วเอามีที่ว่าคือละใส่ถุงแล้วแล้วกันหนีโลดเห็นว่าเฮาไปเฮ็ดถุงใส่อะนะ
มีแม่อยู่เด้อครับผมพี่น้อง <laughs> แม่ตัวแดงๆจังซี่ ปึ้ง
เขาท่าบ่
ปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> แม่นบ่ล่ะแม่อ่อนบ่
แม่แก่
แม่อ่อนก็แม่แก่นำเฮาแล้วนี่
แม่ถุงมือขาดเออ
จนจนถุงมือขาดติ
มีถุงมือกันไฟบ่เฮาไปมาแล้ว
กันไฟกับถุงมือนั่นแหล้ว
โอ้ยบ่บ่
เอาถุงอันนั้นพอเนี่ยถุงเหนียวอ่ะ
เฮา เฮาใส่ถุงเหนียวแล้วเฮาใส่ถุงเหนียวคุ้มอีกรอบนึงก็ได้
อืม ถุงเหนียวเห็นบ่เฮาไปโจมตัวนึงบ่เห็นเป็นหยัง
บ่ บ่หมายถึงว่าเฮาเฮาเฮาใส่ถุงมืออันนี้แหละแต่ว่าเฮาถุงเหนียวถุงเหนียวอัน
เออ
ถุงเหนียวใส่อีกรอบนึง
มีมีมีหลายอยู่แล้ว
เฮาบ่ได้หยังเฮาเสียมขายขายขายเฮาก็โจเลย
โอ้ยต่อแม่ใหญ่เด้อครับผมพี่น้องนะ ถือว่าผ่าน
มือมือจบก็อยู่ซื้อถุงมือมาใหม่ถุงมือมาใส่
ทดทดลอง
แม่นทดลอง
ไอ้ สุดใหม่สิหรอกครับ
นี่มาใส่เอาใส่
เดี๋ยว แม่พัดลมอันนี้พ่อเห็นหลายอยู่
ลมนิดเดียว เอาก็ซื้อมันก็บ่ได้แพงเฮาใส่ออกหัวไหม
สุดกับผ่านครับ
ขอบคุณทีมงานล่าพึ่งที่ประดิษฐ์ชุดให้วันนี้
ทดลองงาน อืม
แต่ว่าเขาเจ้าไว้เสริม
สุดยอด แดดเปรียงๆเด้อครับผมพี่น้องเอาตัว
พัน พันพันพันพึ่งเมืองอุบลนะ
ใส่สุดเอา
อุบลแล้วนายเขาเจ้าเนี่ย
โอเคครับผมพี่น้อง